พัน เดี๋ยวไปเอาข่าวก่อน อ่าเขาจะไปที่ไหนคะคุณพี่ คุณพี่ เขาไปไหนอ่ะ เออ เขาไปหา ไปรับประทานเนาะ รับประทานว่ะ ไปโลดมีคนเลี้ยงก็ไปกินเลย ดีกว่าไม่มีคนเลี้ยง โอ้ฮ้อนดิอาญาเจ้านาย โอ้รถก็แดดบ่ โอ้ย ยังบ่แดด มาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจรองคนสวยนะครับ
บ่ได้ขึ้นค่อยมีธุระ ค่อยมีธุระตอนเย็นเชิญตามสบายค่ะ ค่อยไปแจกค่าคอมให้เขาอยู่
โอ้
เดี๋ยวคอมเขาเฮียค่อยบ่รับผิดชอบค่อยเอาไปซื้อกินเบิดได
<laughs> ซื้อรถแล้วเนาะคุณฝากไป ซื้อรถแล้วเนาะบริฝาก
<laughs> ชื่อรถแล้วค่อยเสียเงินที่ใดให้เขาอะ
ครับ
ไอ้ที่
อะไร
ยายมีธุระไปแจกค่านั่นให้เขา
อยากค่าอะไร
ค่าเงิน
เงินอะไร
เงินเดี๋ยวค่อยจะใช้เบิดค่อยจะลง
ฮะ
กินเผื่อนะเด้อ
โอ้ยไปนำกันแน่
โอ้ยบ่ไปก็จะเป็นหยังเด้เนี่ย
ไปได้หรอก
เอามานี่เด้อ
ว่าคือว่าจะไปด้วยกันคือว่าไป
ไล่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 
บ่
โอ้
พี่ของชำร่วยค่อยเยอะแยะค่อยจะไปแจกเขานี่
ย แจกผู้ไหน
เอฟ ซี เขาให้มาแจก
ไปมื้อหลังก็ได้
คืนนี้
ไปมื้อหลังก็ได้
อีหยังค่อยบ่ไปก็งอกว่าเอาหน้ามาเบิ่งดู
ฮะ
เครียดบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้เครียดลุงอยากให้ยายไปกินข้าวด้วยกัน
ไปช่างดอก ค่อยคุยได้ลุงนะ
ไปคุยก่อนไปคุยก่อน
คุยว่าจังไหน
ให้ให้จะว่าจะให้ค่อยไปด้วยวะ
บ่เว้าดอก
ยายไปน้ำมายาย
<laughs> ลุง ไปกินข้าวบ่ ไปกินสิไหลจะกน
บอไป อันนี้นิคม
คอยบ่ได้ไปนำดอกคอยมีธุระไปแจกค่าคอมให้เขา
ครับ
เด้อ
เข้าคอมไม่ใส่
ลุงอย่าไป อย่าไปเชื่อคนอื่นได้
เสื้อยังไผ
เชื่ออย่างกะยา <laughs> หน้าที่มันกวนประสาทคอย
อื ม
เจ้าเชื่อเจ้าอย่าไปเชื่ออีตาหน้าที่ผีบ้าเด้อ หัวเราะ
ไป
คอยนะสิให้เจ้าเขาไม่ได้ว่าหยัง
ก็ไปไม่ไปด้วยกันน่ะ
เขาไม่ได้พูดอะไรเขาบอกว่าอย่า เขามีธุระจะไปกับเจ้า นาทีเขากวนเจ้าชิวๆ เขาไม่ได้ว่าหยังจะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มากกับเขาว่าหยังไม่ได้ว่าหยังเอาเงินเอามาแหวนนะอย่าว่ามาก
โอเคโอเคมาไปรับละ
ทำไม
โอเคแล้วเจอกันหลักๆเขาหน้า
โอ้ ยเหี้ย แดด รถใครมาเดี๋ยวรถรถ เอฟ ซี มาบ่เดี๋ยวยายไปเบิ่งกันเด้อ เขาว่าหยอกยายซื้อ เอฟ ซี เอ้ยบ่มีหยังดอก เขาเป็นกินข้าว เอ้าไปแล้ว โอ้ ฮอด
ป้าออกมายังพี่ป้าออกมา อย่าลืมเอาเอาเอาไปไปเซ็นกู้ให้น้องพลอยนะ จ้า เอาสักล้านเนาะ เอาล้านหนึ่งก็พอ น้องพลอยอยากซื้ออะไรตามใจชอบหนึ่งล้านบาท
อืม ห้อยเคอรี่ก็มามาดิ เคอรี่มาส่งให้ไผเนาะ ส่งเคอรี่ให้เจ้าได้บ่ซื้อใส่หนอยี่ห้ออีหยัง
ป่าท้ายบ้านอยู่ไหน
ฮะ
ต้องป่าท้ายบ้าน
ป้าไทยบ้านอยู่อยู่
อยู่ไหน
อยู่แต่เฮือนแล้วอาชีชงหยัง
ไม่รู้ ชาแนล
อ่า ไอพี่ ป้าไทยบ้านกลับบ้านยัง ป้าไทยบ้านคนที่อยู่บ้านเอ็มเดอร์น่ะ เขาไปอยู่บ้านเขาเนาะ
เอาเลย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
นี่บ่
เออ
ครับผม
ไปแล้วค่ะ เอา
ลูกหอมดิ
เออ อะไรวะป้าไทยบ้าน ฮะ มาปาง โอ้ยคอยชิได้กินมาปางอีกแล้วบ้านเนี่ย กินหอมช่วยรถเปิดออกมาเนาะ
ไปอยู่
ไปดูหลังก่อน ฟังกันนะ
ได้ไหม ได้ไหม
ระวังที่เดี๋ยว
คุณดีมาแล้ว
นะ
ครับผม
อะไรนะ
ครับ ที่ไหน
ฟัง
เดี๋ยวนะครับ
แม่นผู้ใดลงไปเฮ็ดกระต๊อบอยู่หั่นเนาะ บ้านนี่ ตอบปูซ่านบ่ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบายเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ